ทางปิดห้ามรถผ่าน มาดูความเสียหายจุดนี้ครับ ความเสียหายสืบเนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำแตก โอ้โห ข้าวนี่ราบเป็นหน้ากองเลย จุดนี้ครับ ท้ายหมู่บ้าน บ้านสองห้อง ตำบลคำพี้ อำเภอบรบือ มหาสารคามครับ ดูป้ายครับ กระเด็นไปอยู่ในทุ่งนา นี่ครับ คอสะพานขาดแล้วครับ ขาดเมื่อคืนป่ะป๋า ขาดโดนหรอเปล่าครับ 5 โมง โอ้ หลังจากน้ำแตกปุ๊บ ตัวนี้ก็ขาดเลย โอ้ นี่ครับ รถผ่านไม่ได้แล้วครับ คอสะพาน ป๋า จุดนี้เป็นจุดแรกแม่นบ่ หลังจากที่มันแตกมาแล้ว ต้องมาผ่านสะพานนี้แหละ สะพานแรก ครับ ครับ โอ้โห ครับ นี่ครับ คลองน้ำ คันแตกเลยครับ นี่น้ำยังไหลอยู่เลย ลำห้วยห้องน้อย ตอนนี้กลายเป็นลำห้วยห้องใหญ่ไปแล้ว นี่ อ้าว ยังเดินได้อยู่ โอ้โห เละหมดเลยครับ ต้นไม้ ต้นข้าวราบเป็นหน้ากอง โอ่งน้ำครับ โอ่งน้ำ โอ่งน้ำมาจากไหนเนาะนี่ นี่ปากนั่นตูด จุดนี้ห่างจากคอสะพานประมาณ100 เมตรครับ ขาดเช่นเดียวกันครับ ถนนเนี่ยหายไปครึ่งเลน เจ้าหน้าที่นี่ปัก แนว อันตราย ปิดทางจราจรครับ ป้ายไปอยู่ในทุ่งนาแล้ว เรามองไปเนี่ยเราจะเห็นคันนาครับขาดเป็นช่องเลย นี่ก็จะเป็นคันคลองครับ ขาดไปครึ่งหนึ่ง จากสะพานที่ คอสะพานขาดมาครับ โอ้โหดูสิครับ ลอยน้ำไปนี่พังหมดเลยครับ มีรถกระบะคันหนึ่ง ตกอยู่ข้างๆด้วย พาเดินไปดูครับ นี่คือสภาพความเสียหาย มีโอ่งน้ำอยู่หลังรถกระบะด้วย นู่นครับ จะเข้ามาเอายังไงล่ะทีนี้ โอ้โห น่าจะถูกกระแสน้ำพัดมาครับ หวังว่าคนขับน่าจะปลอดภัยนะครับ เศษของโอ่งน้ำครับที่แตก ร่องรอยกระแสน้ำที่มันซัด คันคลองเนี่ย ตลอดแนวเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น ยาวเลยตลอดแนวเลย เป็นกำลังใจแล้วครับ เสียหายยับเยินเลยแบบนี้ครับ ป๋าเป็นเจ้าของรถคันอยู่ทางไหนบ่
แมน
ป๋าไปจากไหนมาจากไหน
พ่อนี่ยินว่าน้ำสีมาเนี่ยปุ๊บนี่ผมออกจากเถียงน้ำออกจากเฮือนน่ะมา
ครับ
ออกมาปุ๊บพอดีมาฮอดนี่ปุ๊บน้ำมันบื้อบื้อมาปุ๊บเครื่องรถดับบัดน้ำก่อนถนนรถดับรถดับผมก็ล็อกรถปุ๊บ ล็อกรถล็อกไว้ปุ๊บผมก็เล่นบูน้ำมาเนี่ย
โอ้
น้ำมันมาบื้อ
แล่นสู่กระแสน้ำมา
อยู่กระแสน้ำมามันอยู่นี่ก็คอยนี่
ครับ
นี่มันปั่นลงเลยสิบัดเนี่ย
เลยมาปีนนี่ก็คอยนี่2 ชั่วโมง
ก็คอยนี่นะ
เออขึ้นมานอนนี่ก็คอย2 ชั่วโมง
ผู้ใดมาเอาลงครับบัดนี้
โอ้ยก็ลงเองอะเนาะเพราะมันน้ำ
อ๋อน้ำรถ
บกแล้วน้ำมันเชื่องของเขานี่แล้วปุ๊บรถกู้ภัยเขาเรียนมาฮอดนี่ผมก็เลยย่างออกมานี่
ครับ
ย่างมันไปทั้งพวกกู้ภัยนี่
หมดเรือมาบ่กล้าเอาเรือไปหั่นเรือจอดไว้หั่นเบิดขึ้นเลย ว่าสิมาเอาเล่าเรือ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ๋อ
น้ำมานี่มานอนอยู่ต้นไฟอยู่ขึ้นนี่
นี่ป๋าเจ้าของรถปลอดภัยนะครับ
ไฟมากินนอนที่ต้นไฟเนี่ย มากินนอนที่ต้นไฟอยู่นี่2 ชั่วโมงเนี่ย
คนน่ะ
มานั่งนอนมานอนนี่ขวาอยู่นี่
เจ้านอนด้วยกกควายนี่
เออ
แม่
ตอนนั้นน้ำอยู่ระดับไหนป๋า
พี่แล้วพี่แล้ว ยกทิ้งขึ้นน้ำมันดับจน พี่นั่นนะกั้นน้ำอยู่พี่ล่ะ หนึ่งตัวนี้มากกับไปเกาะอยู่หันปุ๊บ
รถนี่ออกมาแต่ไหน
อยู่ 2 ชั่วโมงออกมาเตน่า
รถออกมาตั้งหน้าครับเพราะว่า
บัดนี้น้ำมันไหลมันเลยทังลงหัน
เนี่ยน้ำมันดับดับเป็น
มาฮอดแล้วมาจอดฮอดพี่ไปนี่
เครื่องมันดับ
เครื่องดับปั๊บจอดล็อกปั๊บ แล่นมาเลยมันปุ๊บมันเป็นพัดลงหัน
ก็เลยขึ้นนี่
ไม่เคยมี
ขึ้นนี่ตั้งไหนแล้วมันเพิ่มทางก่อน
โอ้ยขึ้นนี่เนาะสงสารอยู่นี่เนาะ
เด้
ตัวที่มีคนมาหาเห็นบ่นี่
แต่ก็ฮู้จักอยู่ว่าติดอยู่เทิงไฟไหม้ก็คือว่าต้องคิดว่า
พอดี เกือบ 3 ชั่วโมง
โอ้ย
พอดีกู้ภัยเขามาข้อนี้ก็ได้ย่างมัน จะไปปุ๊บพอดีมันขึ้นนี่3 ทุ่มกว่าๆนี่เข้าบ้าน3 ทุ่ม5 ทุ่มเลยพอดี
รถไว้มันจอดรถไว้แต่น้ำเลยทังลงหันเลย
อยู่เฮียนผมอยู่หันประมาณจัก 800เมตรอะไรอยู่พุ่นน่ะ เขาน้ำเบื่อเบื่อมาปุ๊บแล่นมาน้ำมาท่วมถนนอยู่นี่
เอาถ่ายรูปกับผู้ประสบภัยกัน ถ่ายภาพ ผ่าน ถ่ายภาพ ผ่าน ยังฮอดบ่เปลวไทยรถตกน้ำ
มันมีแนวมากั้นกลางไปด้วยครับ ผู้บัดนี้
โอ้ หน้าต่างลอยอยู่ตรงนี้ครับ หน้าต่างบ้านใครหายมารับที่นี่ครับ นี่ก็ถล่มลงไปเรื่อยๆ ครับ ใกล้จะขาดการเชื่อมต่อแล้ว
ผมแห้งก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันกองนี้กว่า
แผ่นเหล็กลงไปกั้นน้ำครับ ป้องกันน้ำวนกัดเซาะแตกเพิ่ม อ้าว มอเตอร์ไซค์ข้ามได้เฉยเลยครับ
นี่เอามาซื้อ เดี๋ยวใส่ไหน
มันบ่มีเสียงเนาะ เสียงน่าจะเสียงยันลง พากันมาอย่างเด็กน้อยมันอยากลง อย่าสอดกันเด้อ เป็นห่วงผู้อยู่ล่างคุณเด้
หวาดเสียวเหลือเกิน เอา เอา <laughs>
อย่าสอดกันไปยางเอาวะ อย่าสอด อย่าสอด ยางเอา
นี่คือทางน้ำมานะครับ ถ้าไม่มีป่าข้างหน้านี้เราจะมองเห็นเขื่อนเลย เห็นอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำเลยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ นี่ก็คือ สภาพพื้นที่นาข้าวครับ ถูกกลบไปด้วยทรายแล้ว จุดที่น้ำมาหลากๆ เนี่ย ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ แขวงทางหลวงมหาสารคาม มีรถมาครับ ปิดกั้นแล้วทีนี้ไม่ให้ผ่านแล้วทีนี้กลับลำครับ กลับไปทางเดิม รถยนต์เนี่ยไม่สามารถผ่านได้แน่นอน ผ่านแล้วร่วงแน่นอนครับ โอเค ฝั่งเจ้าหน้าที่เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ก็เป็นบรรยากาศจุดนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวบ้าน ให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนครับ